บริเวณวัดชะลอนั่นแหละคือปากคลองแล้วครับปากคลองตลอดก็คือแม่น้ำจากอำเภอวังทอง คู่นี้มาจากถิ่นฐาน
อ๋อ มาแล้วจ้า
คู่นี้เป็นการผ่านกับสายน้ำตลอดทับทิมสยามทับทิมสยามทับทิมสยามเจอกับพอแพรวาพอแพรวานี่แต่คู่นี้นี่วัยรุ่นทั้งคู่วัยรุ่นทั้งคู่ผู้จัดการทับทิมสยามก็คือเจ้าท็อปลูกพ่อจากบ้านไผ่ตะโพใต้เจอกับพอแพรวาพอแพรวาได้บอลบอลมาคุณแม่บางไผ่บอลมาคุณแม่บางไผ่ไปเรือทะเลเจอกับเรือท่ามา
หน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
เอาแล้วดูแต่ว่าในนามของทัพทีมสยามจะหนีออกไม่ออกทัพทีมสยามทัพตาทัพหนีแล้วทัพทีมสยามยังหนีอยู่ทัพทีมสยามหนีลงน้ำแดงหนี ทัพทีมสยามยังหนีอยู่แพรวาจี้แพรวาจี้ทัพทีมหนีทัพทีมหนีแพรวาจี้เข้าเส้นชัยอ่ะ